ค่ะ วันนี้ย่า ซื้อผักบุ้งไว้สองกรัม ย่ามีปลาเค็มไง เนี่ย ย่าจะแกงปลาเค็มผักบุ้ง ย่าชอบกินไง ย่าก็เลย ว่าจะมาเตรียม เตรียมผักบุ้งไว้ก่อน ป้องใหญ่ๆด้วยผักบุ้งมีดก็ไม่ค่อยคมเลย กรอบมากเลยอะ กำละเท่าไหร่ยี่สิบบาทนะ หรือสิบห้าบาทไม่รู้ ลืม ซื้อไปสองวันแล้วอะ ไม่สดแล้วผักบุ้งสองวันแล้ว เดี๋ยวเอาใบออกหน่อยย่าไม่ชอบชอบกินใบเท่าไหร่ ชอบกินป้องมัน ป้องใหญ่ๆสองกรัมอ่ะ เดี๋ยวตัดเอา แค่นี้ เอาทางโคนนี้ไม่เอา เดี๋ยวใส่กระมังไว้ก่อน ล้างน้ำเกลือรอบหนึ่ง เดี๋ยวเกียมต้มปลาปลาเค็มก็ต้องต้มหน่อย ถ้าไม่ต้มมันจะคาวไง ต้มแล้วค่อยแกง อืมกรอบมากน่ะสองวันแล้วนะ เตรียมของไว้ก่อนแล้วแกงตอนเย็น แกงสองกรัมเลยอะ ซื้อกะทิเวลาสองกล่อง แกงปลาเค็มใส่ผักบุ้งไง เดี๋ยวหั่นปลาเค็ม เอาปลาเค็มต้ม มีดเขาไม่ค่อยคมไง ไม่ได้รับไม่ได้กรีดก่อน เดี๋ยวไปกรีดมีดก่อน ก็หั่นจะหมดแล้ว เตรียม เตรียมเครื่องไว้ก่อนแล้วเราก็แกงทีเดียวเลยไง ปลาเค็มร้อยหนึ่ง เขาเดินมาขายแล้วก็เลยซื้อไว้ นี่ย่าชอบกินแกงปลาเค็มผักบุ้งอ่ะ เกียมแล้วก็ต้มไว้ก่อน เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ใส่ หม้อต้ม เอาน้ำมาแล้ว แมวมากวนเดี๋ยวให้แมวสักคนละชิ้น ตัวละชิ้น กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ปลามันเค็มอ่ะ เอลี่ เอลี่เอาเอาไปชิ้นหนึ่ง ไอโก้เอาเอาไปชิ้นหนึ่ง กินไหมหรือเค็มไปไม่กินอีกปลาเค็ม เออไม่กินจริงเลยอ่ะ ปลามันเค็ม อืมเขาไม่กิน ใส่ ใส่หม้อแล้วไป ไปต้ม อืม วันนี้ก็มาแกงปลาเค็มผักบุ้ง วันนี้มารับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาแกงปลาเค็ม กับผักบุ้ง ซื้อ ผักบุ้งไว้หลายวันแล้ว ต้องแกงได้แล้ว เพราะว่าผักบุ้งสามวันมันจะเหี่ยว เดี๋ยวพริกก่อน ได้ พริกสักสอง ถุง กระเด็นอีก ต้องเอาฉลิวเหอะ ต้องผัดให้หอมก่อนใส่กะปิหน่อย ย่าก็จะปรุงละจะปิดประตูลมพัดเยอะ ไปซุปขึ้นนอ สักก้อน ซุปพี่นอก้อนหนึ่งแล้วก็ ใส่ น้ำตาลกรวด จะหมดแล้วน้ำตาลกรวด ก็จะใส่หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวไม่พอก็ใส่น้ำตาลปี๊บอ่ะ ใส่ชูรสหน่อย ย่าจะติดชูรสไง ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกหน่อย ไม่รู้เปรี้ยวเปล่ามะขามเปียกนี้ จะไม่เปรี้ยวแล้วเราค่อยใส่ใหม่ ก็จะใส่ปลาและปลาที่ย่าต้มไว้ ปลาเค็มที่ต้มไว้เนี่ย ก็จะใส่ไปเลย ปลาน้อยไปอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะ ปลาเค็ม ทีนี้ก็ใส่กะทิกล่องแล้วก็ชิมรสเลย แล้วใส่ผักบุ้งผักบุ้งใส่ทีหลัง ผักบุ้งสองกรัมเหี่ยวแล้วก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกผักบุ้ง นี่ก็จะใส่กะทิไปกล่อง ใส่ไปเลย จะชิมรสก่อน เปรี้ยวหรือยังต้องชิมรสก่อน เปรี้ยวแล้ว แต่อ่อนเค็มไปหน่อย แล้วใส่ผักบุ้งแล้ว เทใส่เลย เพราะว่ามันล้างเรียบร้อยแล้วอ่ะ สะเด็ดน้ำมาแล้ว เปรี้ยวมาก โอ้ผักบุ้งมันอ่อนไง ผักบุ้งสลดก็ใช้ได้แล้วปรุงรสเรียบร้อยอร่อยแล้ว เพราะว่า ปรุงรสน่ะไม่ยากหรอกเอาตามใจปากเรานี่แหละ เรากินรสไหนเราก็ปรุงรสนั้นแหละ รอเดือดอีกรอบนึงก็ ก็ใช้ได้ ปิดฝาไว้หน่อย ก็เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะสุกและอร่อยแล้ว วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ